สี่ น้ำมันแนะนำสำหรับคนที่คอเลสเตอรอลสูง ภาวะไขมันในเลือดสูงเกิดจากอาหารที่เรากินทุกวัน โดยเริ่มตั้งแต่การเลือกใช้น้ำมันพืชเลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ น้ำมันพืชบางชนิดสามารถช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ แถมยังช่วยเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายอีกด้วย วันนี้ลีจะพามาดู ถ้าเราคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้ว เราควรเลือกน้ำมันชนิดใดดี หนึ่ง น้ำมันมะกอก ประกอบไปด้วยกรดโอเมก้าสามสูง ซึ่งเป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายและร่างกายผลิตเองไม่ได้ โดยมีส่วนช่วยลดระดับความดัน สารโพลีฟีนอลในน้ำมันมะกอก จะช่วยปรับการทำงานของหลอดเลือดหัวใจ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลนั่นเอง สอง น้ำมันคาโนล่า มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง จึงมีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลลดระดับไขมันในร่างกาย เหมาะสำหรับอาหารที่ใช้ความร้อนปานกลาง ทำสลัดการผัด สาม น้ำมันรำข้าว เหมาะกับอาหารผัดอาหารทอด มีสารโอลีฟานอล ถือเป็นน้ำมันพืชที่มีกรดไขมันที่สมดุล คือมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ร่างกายต้องการ แต่น้ำมันชนิดนี้นะคะ แอบมีราคาสูงนิดหนึ่ง สี่ น้ำมันอะโวคาโด ประกอบด้วยกรดไขมันโอเลอิก เป็นไขมันอิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่จำเป็นต่อสุขภาพ และสำคัญต่อสุขภาพด้วย จึงมีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอล และเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ในน้ำมันอะโวคาโดมีสารลูทีน และวิตามิน อี จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อม ลีขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะ แม้ว่าน้ำมันมะพร้าวจะมีกรดไขมันที่ย่อยง่าย แต่เนื่องจากประกอบไปด้วยไขมันอิ่มตัว จึงไม่เหมาะกับผู้ที่มีระดับไขมันสูง ความรู้สุขภาพดีๆ เมแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย